สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษของเรานะคะ วันนี้ก็มีแผนที่จะไปเก็บกระท้อนกับลำไยที่สวนค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะขับมอไซค์ไป เราไปชมที่สวนกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นร้านกาแฟนะคะ ระหว่างทางเราก็จะแวะชิมกาแฟกันก่อนนิดนึง นี่เราก็มาแวะที่ร้านกาแฟริมนานะคะ ที่บ้านเอียนซึ่งก็เป็นทางผ่านของเราที่เราจะไปสวนนะคะ ก็ที่นี่ก็มีบรรยากาศที่กินจิบกาแฟไปริมทุ่งนาไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทุ่งนาเขาก็กำลังเพิ่งหว่านก็เลยยังนักข้าวก็เลยยังไม่ขึ้นค่ะ ก็หลังจากที่เราเติมคาเฟอีนให้กับร่างกายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกสดชื่นขึ้น ก็ถ้าใครได้แวะมาที่ภูชีฟ้าก็อย่าลืมแวะที่ร้านริมนานะคะ ก็คือร้านนี้ก็จะอยู่ในหมู่บ้านเอียนะคะ ถ้าใครได้มาแถวนี้ก็อย่าลืมมาแวะนะคะ แล้วก็พี่อิ๋วเจ้าของร้านก็คือน่ารักมาก แล้วก็กาแฟอร่อยราคาไม่แพงค่ะ ถ้ายังไงเราไปสวนกันต่อดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนระหว่างทางเราเจอ มะแขวนหรืออะไรนะภาคกลางเขาเรียกว่าตะขบยักษ์ค่ะ ซึ่งเรามาดูกันเป็นยังไง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ น่าจะกินได้นะ แต่ว่ามันยังไม่สุก ลองชิมไหม เดี๋ยวเราลองชิม เปรี้ยวๆฝาดๆอ่ะ แต่ว่าอร่อย กินได้กินได้ เดี๋ยวเว้ย แต่มันก็ฝาดๆนะ ฝาดๆเปรี้ยวๆอ่ะ <laughs> อยากเอาลูกที่มัน ชมพูชมพูอ่ะ นี่ค่ะ ถ้าสุกแล้วจะเป็นแบบนี้ สีเป็นสีม่วงอร่อยกินได้ด้วย ที่นี่เขาไม่ฉีดยานะคะ ก็กินได้เลย <laughs> ลองชิมดู หวาน อันนี้หวานแล้วก็ไม่ฝาดด้วย กินป่ะ ไม่หรอ โอ้ย ตอนนี้เราก็มาถึงสวนแล้วนะคะ ช่วงนี้ฝนตก <laughs> ถนนแฉะมากเลย เลยไม่กล้าขึ้นรถเดินดีกว่า <laughs> และนี่นะคะเราก็ถึงสวนแล้ว ก็ ทางมาลำบากนิดนึงเนื่องจากฝนตกนะคะ เราไปเก็บลำไยกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนเก็บเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกิบก่อนนะคะ เอาเกิบทิ้งไว้นี่ก่อน ไปค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็เป็นทุ่งนานะคะ ก็เพิ่งปลูกข้าวไป ไปกันดีกว่า อันนี้ก็บ่อปลาค่ะ เลี้ยงปลาไว้ตัวใหญ่เลย มาค่ะ ตามมา เอามาเลย นี่ถึงสวนลำไยแล้ว ลูกใหญ่เชียว ต้องลองชิมก่อนว่าอร่อยไหม เดี๋ยวชิมก่อน เดี๋ยวชิมก่อน เอาลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ก็ สุกแล้วนะคะ ก็ หลายต้นเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะเก็บได้สักกี่ต้น หวานดีค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บลำไยกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเรา เตรียมถุงมือมาแล้ว ไปเลย โอ้กิ่งนี้ใหญ่กิ่งนี้ใหญ่ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย เอากิ่งนี้ด้วย เอากิ่ง ว่าแล้วเอาใบนี้ออกไม่ช่วย เอากิ่งนี้ อันนี้อันนี้ โอ้นี่ลูกใหญ่ นี่ลำไยเราเก็บมาได้ ก็น่าจะพอกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกระท้อนกันต่อดีกว่าค่ะ ไปกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเอาลำไยวางก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาคัดลำไย ไป โอ้ยที่นี่นะคะ ก็ยังมีต้นลำไยนะคะริมบ่อน้ำเลยค่ะ ยังไม่ค่อยสุก <laughs> ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บต่อ โอ้ยต้นนี้สุกแล้ว เดี๋ยวไปเก็บกระท้อนก่อน ว้าย นี่ถึงแล้ว กระท้อนค่ะ ลูกสุกเพียบเลย นี่เดี๋ยวเก็บให้ เก็บลูกหนึ่งดู นี่ลูกใหญ่ โหเท่ามือเลยอ่ะ ดูดิ ลองชิมดู นี่ โอ้ เนื้อฟูเลยอ่ะ อยากชิมอ่ะ ถือก่อน นี่ หวานอยู่ ตำกระท้อนน่าจะอร่อย เราเก็บไปตำกระท้อนดีกว่า คลิปหน้าต้องมีตำกระท้อนแน่เลย ระหว่างทางแวะเอาตะไคร้ค่ะ เอาไปใช้ที่เอาไป ทำกับข้าวที่บ้าน ระวังแต่เนอะ
ดูแก้วมังกรกัน
<laughs> ไปแวะดูแก้วมังกร โอ้ แก้วมังกรสุกแล้วนะ สุกแล้ว อุ้ยลง เอามีดไหม โห แก้วมังกรใหญ่ อันนี้ก็สุกนะ
เน่าแมงมันกินอ่ะ มันเน่าละ
อ๋อเหรอ เน่าก็เด็ดทิ้งเลย
เอาให้ปลาเนาะ
อืม ร้อน เหนื่อย นี่ เรามาลองผ่าแก้วมังกรกินกันดีกว่า แก้วมังกร
ทำไม นี่นะ ได้ละ
โอ้ นี่แก้วมังกรแต่ว่านี่มันเป็นแก้วมังกร
แนวตรง
สีม่วง เป็นพันธุ์สีม่วง
เอาเชือกมาตัวเนาะ
อันนี้ปลูกเองธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ใส่สาร ต้องชิมได้กินได้เลย อร่อยหวาน เดี๋ยวเรา มาเด็ดใบ ลำไยกันค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็เด็ดแล้วก็จับเป็นพวงๆแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ นี่เหนื่อยแล้ว ร้อน ก็ วันนี้นะคะ มาเก็บกระท้อนกับลำไยก็ได้ ลำไย1กระสอบ แล้วก็กระท้อนอีก1กระสอบ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องแบกกลับไปยังไง ก็สำหรับคลิปหน้า อาจจะมีตำกระท้อนค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็คลิปพิเศษนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจของเราด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย